กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันนี้แอดมินจะมาในแนวทางนะคะ แนวทางสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ สิบห้า เดือนห้า ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทาง ฮานอย สูตร วัดใจนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามเข้ามานะคะ ก็ถามเข้ามาประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ แต่แอดมินก็ไม่ทำให้เขาสักทีนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมา เอาสูตรวัดใจมาฝาก เอฟ ซี นะคะ ส่วนสูตรสองหน่อยก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ปรับปรุงสูตรไว้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ แอดมินบวกลบคูณหารได้นะคะ จะเป็นอ่า เด่น สี่ กับเด่นหกนะคะ พี่น้องจ๋า เด่น วิ่งนะคะ เรามาเจาะสี่กันเลยนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ แล้วก็ สี่เก้านะคะ เรามาเจาะหกกันนะคะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด แล้วก็หกเก้านะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น สี่เก้า หกเก้า สี่สาม หกหนึ่ง แล้วก็ สี่หนึ่ง นะคะ เรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ แปด หนึ่ง เก้า สอง นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะพี่น้องจ๋า ไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดมินก็จะย้ำทุกๆครั้งเลยนะคะ พี่น้องกลัวพี่น้องลืมนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้ แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า